พี่น้อง เดี๋ยวพ่อคำเพชรสิพาไปเบิ่งว่า ถ้ำโลงเป็นโลงลักษณะแนวใดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกัน เพื่อนร่วมทางมานำผู้หนึ่งเนาะเพิ่นเป็นเจ้าของพื้นที่นี่แหละพี่น้องเพิ่น ชื่อคุณณรงค์เด้อครับผม ณรงค์ทิพยเนตร พี่น้องเบิ่งตาดหินเนี่ยพี่น้องเป็นคล้ายๆลักษณะน้ำเซาะทรายเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆว่าน้ำเซาะทรายในริมทะเลริมหยังนะพี่น้อง นี่ เป็นแบบเป็นคลื่นเป็นหยังคือ คลื่นน้ำกระแทกริมฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ริมฝั่งนี่คือพอพี่น้องว่า พอเพิ่นว่าแต่ก่อนสมัย ดึกดำบรรพ์เพิ่นว่าเป็นทางน้ำเด้อพี่น้องแถวนี้เนาะ ทางน้ำผ่าน พ่อคำเพชรสิพาไปเบิ่งถ้ำโลง นี่พี่น้อง ก็คือทางน้ำผ่าน น้ำยอกนะพี่น้องน้ำยอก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 นี่คือริมทะเลริมหาดทรายเฮาเลย ลักษณะคล้ายๆนะ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านมาแล้วจะกี่ล้านปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ถ้ำโลงนี่ก็เป็นถ้ำปกติเฮาล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นกะ คนโบราณอาศัยอยู่แถวนี้ละมั้งแต่ก่อนเนาะ เอาแบบว่าคนเสียชีวิตคนตายนี่ล่ะ เพิ่นก็ไปบากไม้บาก ขอนไม้มาเฮ็ดเป็นโลงแล้วก็เอาไป ซ่อนอยู่ในถ้ำเนาะพี่น้องเนาะสาเหตุที่เพิ่นเอิ้นถ้ำโลง ไปเบิ่งนำกันครับ นี่พี่น้อง อันนี้คือทางขึ้นไปถ้ำโลงเนาะ ไปเบิ่งกันครับผม ก็เพิ่นเอาไม้หยังเฮ็ดคือทนท่าหยาดคือทนท่านแต่ ความยาวจักศอกจักว่าไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าโลงยังอยู่บ่โลงใส่หีบใส่ศพคนโบราณเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งนะพี่น้องเด้อมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันประจำ เพิ่นมีรอยรองเท้ารอยหยังนักท่องเที่ยวเพิ่นมาเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งคือพ่อคำเพชรมาเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โล่งอยู่เทิงพุ่นเด้อพี่น้องพุ่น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  พุ่นพุ่น มีไม้มีถ้ำโล่งอยู่ข้างบนพุ่นเด้อพี่น้อง โอ้เนาะ ไปเดี๋ยวพ่อคำเพชรสิพาขึ้นไปเบิ่งผู้สันเทิงพุ่นตัวนี่ นี่ทางขึ้นไปนี่พี่น้อง แสงดวงอาทิตย์ก็สะท้อนกล้องนี่เด้อพี่น้องเด้อ ทางขึ้นไปนี่นึกว่าอยู่แถวลุ่มๆบ่แม่นพี่น้อง ก็อยู่ขึ้นไปอีกหลังภูพุ่นละ ตอนนี้พ่อคำเพชรก็อยู่หลังภูแล้วล่ะ พี่น้องเนาะ โอ้เป็นหีเป็นโล่งคนโบราณไว้เนาะ อันนี้ เจ้าของพื้นที่เพิ่นพามาเนาะพี่น้องเนาะ คุณณรงค์ทิพยเนตร ประธานอสม.และก็เลขานุการของเครือข่ายชุมชนแห่งอำเภอโพไซครับผม เอาเลขาสวัสดีเพิ่นนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
เพิ่นพามาเบิ่งถ้ำโลง
ใหญ่มากก็พอใหญ่มากก็เห็นเลย
ใหญ่มากก็เกิดกับพอเลยพี่น้อง โอ้ จักเพิ่นเอาไม้ซื่อๆมาวางไว้ก็บ่จักเนาะแต่ว่าก็บ่จักเนาะ
มันก็เป็นอะไรเนี่ยหัวถ่าย
แต่เป็นโล่งเป็นอันนี้เฮานี่ล่ะพี่น้อง
มันเป็นโลงโบราณ
แต่ว่าส่วนหัวส่วนหยังนี่ก็สิกัดก่อนไปนำนะเนาะ แต่โล่งนี่ยาวเด้พี่น้องยาวเด้นี่ ความยาวเท่าใดนะลุง
ประมาณ4 เมตร3 เมตรครึ่ง เมตร2 เมตร3 เมตร
แต่มองว่างศพคนนี่อยู่ประมาณ3 เมตรเนาะ
คนยาวคนสูงนี่ดิ
คนยาวได้พี่น้องสมัยคนโบราณคน8 ศอกพุ่นแหล้วนี่ ประมาณ3 เมตรนะพี่น้อง จากหัวถ่ายนี่คือเป็นลักษณะของโล่งของหมองว่างลงเลยพี่น้องว่างศพลงเลยนี่เอามาป้าไว้นี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นโล่งแต่ก่อนใหม่ตัวนี้ก็ สิอยู่ลักษณะแบบคล้ายๆเรือแล้วเนาะเนาะลงเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ใส่เวลาหลาย จักสิว่าจัก100 ปีแล้วนี่นะ ใหม่นี่ก็เป็นใหม่แบบดีแล้วพี่น้องเนาะ แต่ก่อนก็สิหัวถ่ายนี่ก็สิมีหมองหามพี่น้องอันดิ หูหามพี่บอกพี่น้อง
มันได้มีแนวหามนะ
หูจับ
มันสิเป็นโล่งประเทศจีนคน
หูจับ สองขางทั้งถ่ายทั้งหัวพี่น้อง
จีน โล่งประเทศจีน
แบบว่าจับยกได้นะพี่น้อง ท่านั้นคือกัน แต่เพิ่นก็เวลาหย่อนเวลาเนาะหย่อนการเวลากะ หูจับบ่เห็นล่ะกัดก่อนการเวลากัดก่อนไปใหม่ใส่เวลาเป็นโอ้ยันบ่เว้าแล้ว100 ปีเนาะ
กาย
สิกาย100 ปีดอกพี่น้องเพราะว่า บ่ใหม่นี่ก็บ่ถือฝนแต่ว่า สิอยู่ในลักษณะจังซี่สิได้เวลาอยู่100 200 ปีละมั้ง มวยคน8 ศอกมันดอกบ่
คุณและแปดเก้าศอกนะ
คน8 9 ศอกมันอายุผ่านมาได้จักปีว่ามันเป็น500-600 ปีแล้วมันสมัยคน8 ศอก <laughs> หรือเพิ่นใส่สองคนบ่วางศพเดียวนี่บ่แม่นเนาะแล้วลงเนาะ
คนสิยาวนะ
บ่แม่นพี่น้อง ความยาวของคนเฮาสมัยโบราณเพิ่นกับเพิ่นเว้าโบราณเพิ่นก็เว้ามาตลอดว่าแถวนี้มีคน8 ศอก8 ศอกเนาะพี่น้องเนาะ มีคน8 ศอกอาศัยอยู่ สมัย แต่ บ่ฮู้ว่าจักปีละพี่น้องเพิ่นก็ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เว้ามาให้ฟังอยู่ดอกว่าคน8 ศอก8 ศอก ความยาวก็สิ3 เมตรนะเนาะความยาว3 เมตรครับ
3 เมตรกว่าเกือบ4 เมตร
เกือบ4 เมตรพี่น้อง
คนสมัยโบราณสิสูงกว่านั้นบ่
คนสมัยโบราณบาง100 200 300 500 ปีนี่ก็สิบ่สูงปานนั้นดอก คน8 ศอกเขาอยู่เป็นพันปี 2,000 ปีมาแล้วบ่จัก เรื่องจังใดก็บ่มีประวัติเขียนไว้เนาะว่าอายุ ของไม้นี่ อายุจักปีแล้วที่เพิ่นเอามาเป็นหีบเป็นโลงศพนี่เนาะพี่น้องเนาะพ่อคำเพชรเพิ่นก็บ่มีประวัติให้เฮาอ่าน ว่าอายุของไม้นี่อายุผ่านมาแล้วจักปีเนาะ ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้ ถ้าเพิ่นวิเคราะห์ว่าเนื้อไม้ซีกไม้ เอามาวางไว้ใน จักปีจักปีแล้วเฮาก็สิวิเคราะห์ได้ว่าคน8 ศอกมียุคสมัยใดเนาะ อันนี้บ่มีพี่น้องมีแต่สันนิษฐานว่า แต่ บ้านเมืองเพิ่นก็สันนิษฐานว่าเป็นโลงศพคน8 ศอกหั่นแหละว่า ส่วนนี้ก็มี เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดหมองเฮาหมองจับคือกันนะพี่น้องเป็นหูแบบ คน จับสองมือยกคล้ายๆตะเลียงค้นดินเฮานี่ล่ะพี่น้องหูก็ได้ ทางนี้
บ่รู้ว่าท่านนั้นคือกันบ่ท่านนั้นบ่คือกันอาจจะสิรุดบ่สำรุด
คล้ายๆแบบ ทางนั้นก็ถ้ามันคือกันก็ ต้องคือกันล่ะเพิ่นสิใส่ สองคนยกเนาะ
ที่อื่นคือตัวหนาที่นี่อาอยู่เนี่ย
แต่เพิ่นก็ไม้นี่ก็ที่อยู่ระดับพี่ละพี่น้อง ระดับสูง50-60 เซนพุ่นละความสูงแต่มันก็สิการเวลาเนาะกัดกร่อนไป อันนี้คือถ้ำโลงเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสนใจอยากมาท่องเที่ยวก็มาได้ อยู่ที่บ้านผาชันตำบลสำโรงอำเภอโพไซเด้อพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานีครับผม อยู่ติดกับเสาเสลียงยักษ์พี่น้องเสาเสลียงยักษ์ก็อยู่บริเวณนี้พอดี ครับพอดี อยากให้พี่น้องได้รับชมน้ำเนาะอันนี้คือถ้ำโลงพี่น้อง เดี๋ยวพ่อกำเพชรกะสิ ออกเมื่อแล้วพี่น้องสิไปถ่ายบรรยากาศรอบๆถ้ำโลงให้พี่น้องได้รับชมน้ำครับ ครับผม ก้อนหินโขดหินต่างๆกับ เป็นตะส้มพี่น้อง ตัวนี้ก็ถ้ำโลงคือกันเลยพี่น้องนี่ก็ได้แต่ว่าเป็นถ้ำโลงน้อย เป็นถ้ำโล่งหน่อย ใช่ ว่างอยู่เทิงเพิ่นบ่โอ้ก็แสดงว่า เอาศพเอาหยังคนไปว่างไว้ซ่อนไว้เนาะหมองมันมีหินเป็นถ้ำเป็นหยังนะพี่น้อง แต่ว่าเป็นลักษณะ